ค่ะสวัสดีนักเรียนที่น่ารักของการเหล่าชื่อทุกคนนะคะ เมื่อวานคาบเรียนพิเศษการเหล่าชื่อได้สั่งงานไปใช่ไหมคะ แล้วมันมีบางคนนักเรียนบางคนส่วนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ ที่ยังแปลได้ไม่ค่อย ไม่ค่อยชัดเจน แล้วก็ยังไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้การเหล่าชื่อจะมาอธิบายแล้วก็แปลไปพร้อมๆกันนะคะ阅读ก็คือ reading นั่นเองนะคะ ก็คือบทความยาวๆที่ไว้ใช้เรียนนั่นเองนะคะ อีเหอว่านหมายถึงว่า อีหมายถึงหนึ่งเหอหมายถึงและหรือกับว่านหมายถึงหนึ่งหมื่นนั่นแสดงว่าเนื้อเรื่องหรือบทความเรื่องนี้ก็คือมีชื่อเรื่องว่าหนึ่งและหนึ่งหมื่นนั่นเองนะคะ เรามาดูประโยคแรกกันก่อน有个孩子跟老师学写汉字有แปลว่ามี个孩子เด็กหนึ่งคน跟ก็หมายถึงกับ老师คุณครู学เรียนเสีย หมายถึงว่าเขียนแล้วก็ฮั่นจื้อหมายถึงตัวอักษรจีน ดังนั้นประโยคนี้จะหมายถึงว่ามีนักเรียนคนหนึ่งเนี่ยกำลังเรียนเขียนภาษาจีนกับเหล่าซือ กับเหล่าซืออยู่ หรืออาจจะแปลที่ smooth กว่านี้ก็คือว่า มีนักเรียนหนึ่งคนเนี่ยกำลังเรียนเขียนภาษาจีนอยู่กับเหล่าซือนั่นเองถูกต้องไหมลูกกับคุณครู โอเคไปต่อนะ老师先写了个一字说这是一ก็หมายถึงว่าเหล่าชื่อก็หมายถึงคุณครูใช่ไหมลูกเซียนก็หมายถึงก่อนเสียก็หมายถึงเขียนละ แล้ว เกะอีจื้อก็คือหมายถึงว่าเหล่าซื้อก็ได้เขียนขีดหนึ่ง ไว้บนกระดาน ชัวแล้วก็พูดว่า这是一นี่คือหนึ่งนะนี่คือหนึ่ง นี่คือหนึ่งนะคุณครูก็ได้บอกนักเรียนไว้แบบนี้ต่อไป老师接着写了个二字说这是二ต่อมาเหล่าซื้อก็ได้เขียนเลขสองไว้บนกระดานแล้วก็บอกนักเรียนว่านี่คือสองนะ老师又写了个三字说这是三คุณครูก็ได้เขียนอีกครั้งหนึ่งก็คือเขียนเลขสามไว้บนกระดาน แล้วก็บอกกับนักเรียนว่านี่คือเลขสาม听到这里พอได้ยินถึงตรงนี้ปั๊บ ว้าวเลยก็บอกว่า这个孩子高兴极了คือเด็กคนนี้ก็ดีใจมากดีใจสุดขีดไปเลย他扔下笔说เขาทิ้งดินสอเขาทิ้งปากกาเลยแล้วก็พูดว่า我已经学会写写字了我已经学会写字了不用再学了ฉันเรียนภาษาจีนได้แล้วไม่ต้องเรียนต่อแล้วไม่ต้องเรียนอีกแล้ว อ่ะเนื้อเรื่องมันก็ประมาณนี้โอเคต่อไปเราจะแปลทั้งหมด แปลทั้งหมดให้ฟังหนึ่งรอบนะคะนั่นก็คือว่า บทความนี้มีชื่อว่าหนึ่งและหนึ่งหมื่น ก็มีเด็กคนหนึ่งกำลังเรียนเขียนภาษาจีนอยู่ เหล่าซือของเขาเนี่ยก็เริ่มเขียนเลขหนึ่งไว้บนกระดานแล้วก็บอกเขาว่านี่คือหนึ่งนะต่อมาเหล่าซือเขาเหล่าซือของเขาก็ได้เขียนเลขสองแล้วก็สอนเขาว่านี่คือสองนะ เหล่าซือของเขาก็ได้เขียนเลขสามบนกระดานอีกครั้ง แล้วก็บอกเขาว่านี่คือเลขสามนะพอเด็กคนนี้ได้ยินถึงตรงนี้แล้วเขาก็ดีใจแบบสุดขีด แล้วเขาก็ทิ้งปากกาแล้วก็พูดว่าอุ้ยฉัน เย่ไม่ใช่อุ้ยเย่ฉันอะ เรียนภาษาจีนได้แล้วเขียนภาษาจีนได้แล้วไม่ต้องเรียนต่ออีกแล้วอ่ะเนื้อความมันก็จะประมาณนี้นะคะลูก มีตรงไหนไม่เข้าใจก็ สามารถเราซื้อคิดว่าน่าจะไม่มีตรงไหนไม่เข้าใจคงคิดว่าคงเคลียร์ แต่ถ้ามีตรงไหนไม่เข้าใจสามารถทักไลน์ส่วนตัวเราซื้อมาสอบถามได้ทุกเมื่อทุกเวลา โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะเสียเสียใจเจียน